คู่ร้าย บทที่ 32 เป็นของกันและกัน คิระยอมจำนนกับความรู้สึกต้องการพามจากส่วนลึกในจิตใจแล้ว ถึงแม้อีกฝ่ายจะเป็นคนที่เรียกว่าเคยเกลียดขี้หน้า และปะทะคารมและอารมณ์กันมาหลายต่อหลายครั้ง แต่ตอนนี้ประตูหัวใจของพามเปิดแล้ว และเขาจะก้าวเข้าไปทดลองเต้นรำกับมันดูสักครั้ง นายมั่นใจที่จะทำเรื่องอย่างว่ากับฉันแน่ใช่ไหม อืม แค่อืมเหรอ พามตัดสินใจถามอีกครั้ง ขณะที่คิระตาปลือดูน่ารักดีพิลึก ความคิดของพามก็เตลิดไปไกล เขาเคยนอนกับผู้หญิงไม่น้อย แต่ไม่เคยมีอะไรกับผู้ชายคนอื่น นอกจากคิระที่กำลังจะเป็นข้อยกเว้น คุณจะทำอะไรก็ทำสักทีเถอะฮะ ผมพร้อม แค่คำตอบรับปิดประตูปฏิเสธของคิระ พามก็อดใจไม่ไหวอีกต่อไป เขาจะแหกกฎทุกอย่าง แล้วร่วมรักอย่างลึกซึ้งกับคิระ ที่แค่แรกสัมผัส ตั้งแต่พบกันก็ทั้งนุ่มนิ่ม ตัวหอมจัดและน่าฟัดไปหมดทั้งตัว นี่เองละมั้ง ที่เขาเรียกกันว่า หลงรูปก่อนหลงรัก พามไม่เคยเข้าใจเลยว่าความรู้สึกอยากได้ใครสักคนมาเป็นของตัวเองมากๆ จนยอมทำทุกอย่างที่แย่ไปทั้งหมดทั้งมวล เป็นเพราะอะไร เขาไม่เคยไร้เหตุผล และไม่เคยใช้เงินหว่านเพื่อให้ได้สิ่งของที่อยากได้มากขนาดนี้ กระทั่งเจอคิระและความผิดพลาดของตินทำให้เขาใช้เป็นเครื่องมือต่อรอง จนได้คิระมาครอบครอง งั้นก็ปิดม่านตรงโน้นก่อนฮะผมอาย พามเหลือบไปมองหน้าต่างบานกว้างที่ติดทางเดินประตูวิลล่า มันสามารถเผยให้เห็นทุกซอกทุกมุมภายในห้องได้ เขาเข้าใจคิระ เพราะการมีอะไรกันอย่างเปิดเผยในสถานที่ที่ไม่ใช่เซฟโซน เป็นเรื่องยากของคนไม่เคย แต่เอาเถอะ พามผละออกจากคิระ แล้วลุกไปรูดม่านจนหมด แม้แต่ยุงยังมองเข้ามาไม่เห็น ดูสิว่าคราวนี้คิระจะเอาอะไรอีก พามกระตุกยิ้มร้ายทันทีที่หันกลับมา หาคิระก็พบว่าเด็กหนุ่มเอาผ้าห่มพันตัว ราวกับมัมมี่ก็ไม่ปานหนึ่งคืนกับหนึ่งวันผ่านไปที่คิระถูกพามจัดหนักทั้งวันทั้งคืน เขารู้สึกดีที่ได้รับการเอาอกเอาใจ ส่วนพามที่นอกจากจะเติมเต็มความรักให้แล้ว ยังสรรหาของอร่อยมาประเคนให้ถึงที่นอน อีกทั้งยังคอยดูแลยามที่คิระระบมชอกช้ำจากการกระทำของเขาจนพิษไข้กำเริบ คิระได้แต่นอนมองการกระทำอ่อนโยนของพามยามที่เช็ดเนื้อตัวให้ด้วยแววตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก เขาเข้าใจแล้ว ว่าการมีความรักมันดีอย่างนี้นี่เอง คิระไม่ลืมว่าพามมีภารกิจที่สำคัญกว่า วันนี้คุณไม่ไปอยู่เป็นเพื่อนแม่คุณเหรอฮะ ไปมาแล้วเมื่อเช้า ยังซื้อโจ๊กหมูที่แม่ชอบไปให้ด้วย แล้วคุณเดวิดเป็นไงบ้างฮะ พามชะงักมือที่กำลังบิดผ้าในกะละมัง หลังจากเช็ดหน้าให้คิระเสร็จ แล้วลุกขึ้นยกออกไปวางบนโต๊ะไกลๆ ก่อนจะกลับมานั่งลงข้างเตียง เขาก้มลงจูบริมฝีปากคิระเบาๆครู่หนึ่ง จึงคายออกตามด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เขาอาการดีขึ้นแล้วล่ะ คิดว่าน่าจะออกจาก ICU ไปอยู่ห้องพิเศษวันนี้แหละ นายไม่ต้องเป็นห่วงนะ แม่ฉันจ้างพยาบาลพิเศษไว้แล้ว ได้ไงฮะ เราสัญญากับแม่คุณแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอก ยังไงงานแซยิดเดวิดก็ล้มเลิกไปแล้ว เอาไว้เขาดีขึ้นเราค่อยไปเยี่ยมใหม่ แสดงว่าคุณจะอยู่ที่นี่ยาวเลยเหรอฮะ อยู่ที่นี่ก็สบายดี ฉันชอบ พามตอบยิ้มยิ้ม คิระพยุงตัวลุกนั่ง แต่ถูกพามดันตัวให้นอนลงต่อ นอนเหอะอย่าดื้อ แต่คุณมาดูแลผมแบบนี้จะดีเหรอฮะ แล้วถ้าฉันไม่ดูแลนาย จะมีใครดูแลล่ะ ผม คิระอ้ำอึ้ง รู้ว่าเป็นแบบนี้เพราะพาม แต่เขาก็ไม่ได้อยากป่วย อ่อนแอยามที่แม่ของพามต้องการการดูแลจากลูกชายคนเดียวให้มาอยู่เคียงข้าง เหมือนกำลังเห็นแก่ตัวยังไงอย่างนั้นเลย นายมีไข้ต่ำๆ แบบนี้ใครเขาจะให้เข้าใกล้คนป่วยล่ะ แล้วไม่ต้องถามนะว่าทำไมฉันไม่ไปอีก ก็นายป่วย เกิดฉันป่วยตามจะทำยังไง ยิ่งเราจุดๆๆกันแบบนี้ด้วยอ่ะ เออ จริง เฮ้ย คุณอ่ะ คงไม่ได้บอกแม่คุณหรอกนะฮะว่าเรา จุดๆๆกันน่ะ เอาน่า ฉันไว้หน้านายอยู่แล้วละกัน พามพูดเท่านั้นก็บิดปลายจมูกรั้นๆของคนรักหมาดๆเข้าให้ คราวนี้คิระยอมจำนนแต่โดยดี ไม่น่าเชื่อว่าคุณพามที่แก่กว่าเขาหลายปีจะแรงดีไม่มีตกขนาดนี้ ไม่เพียงแต่พาม เพราะแม้แต่ตัวเขาเองก็เหมือนจะชินกับการที่ได้เล่นรักกับพามทั้งวันทั้งคืนเสียแล้ว2 วันผ่านไป คิระอาการดีขึ้นจนหายเป็นปกติ ส่วนพามก็เที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างวิลล่ากับโรงพยาบาลที่อยู่ไม่ไกลกันนัก ไม่เพียงเท่านั้น เขายังศึกษางานจากดาริยารีสอร์ทวิลล่าแอนด์สปาอย่างกระตือรือร้น ราวกับว่ากำลังเป็นเสาหลักของบ้านก็ไม่ปาน พามน่าจะรู้สึกดีไม่น้อย เพราะคิระดูก็รู้ว่าเขาค่อนข้างมีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่มากกว่าที่กรุงเทพมากนัก วันนี้ก็เช่นกัน ที่พามหอบข้าวของเครื่องใช้เข้ามาหอบใหญ่ แต่ยังไม่ทันได้ถามไถ่เขาก็บอกแล้ว วันนี้ฉันจะพานายออกไปข้างนอกนะ ไปไหนฮะ เหินหน้าเอาไว้จะบอก แต่ว่าตอนนี้ขอปั้มก่อนนะ เฮ้ย ผมเพิ่งหายป่วยนะคุณ ก็นั่นสิ หายแล้วไง คิระไม่ทันทักท้วง ก็ถูกพามุดเข้าใต้ผ้าห่มตามเคย กว่าจะรู้ตัวก็ค่ำมืดดึกดื่นซะแล้ว คนบ้าอำนาจ คิระตัดพ้อก่อนจะผลักอีกฝ่ายออกห่าง แต่กลับถูกรวบตัวเข้าหาจนหน้าจมอกอีกครั้ง ผมเหนื่อยแล้วนะฮะ ฉันก็เหนื่อย ผมหิวด้วย ฉันก็หิว หิวนาย พามบอกเท่านั้นก็พาตัวขึ้นทาบทับ คราวนี้คิระไม่ทนก็เพราะท้องมันร้องประท้วงจะตายอยู่แล้ว แต่ผมหิวข้าวอ่ะ คิระประท้วงอีก แต่ก็ไม่ทันซะละ คนอะไรแรงช้างแรงม้าขนาดนี้ฟะ เด็กหนุ่มดิ้นขลุกขลัก จะให้หลุดพ้นแต่ดูเหมือนพามจะทำตัวเป็นปลาหมึก ที่มีแต่มือพันเกี่ยวเขาจนดิ้นไม่หลุด จำไว้นะคิระ อะไรฮะ จำว่าฉันรักนาย โอ๊ย คุณ คิระอับจนคำพูด พอมีอะไรกันอย่างลึกซึ้ง พามก็เหมือนคนขาดความหวาน ที่ต้องการการเติมเต็มตลอด 24 ชั่วโมง ไม่รู้ว่าอยู่มานานจนป่านนี้ได้ไงสินะ คุณกำลังทำให้ผมขาดคุณไม่ได้รู้ไหมฮะ คิระกระซิบแผ่วเบา ไม่รู้ว่าน้ำตามาจากไหน พามที่เห็นน้ำตาคิระยิ่งใจหาย นิ้วเรียวยกขึ้นเชยคางเด็กหนุ่มโดยไม่รู้ตัว ร้องไห้ทำไมอ่ะ เปล่านะ นี่มันน้ำตกตะหาก บ้องเหรอนายอ่ะ พามพูดไม่พอ ยกมือเงกใส่หน้าผากคิระเบาๆหยอก ก็เนี่ยน้ำตกจากตาผมไง ตลกอ่ะ ก็ผมซึ้ง คิระบอกเท่านั้น ก็กอดพามหมับ แล้วนอนหนุนตัก แนบหน้าหาไออุ่นครู่หนึ่ง จึงเงยหน้าสบตาพามที่จ้องอยู่ เด็กดื้อ ผมดื้อแค่กับคุณ ปากหวาน ผมก็ปากหวานแค่กับคุณ คราวนี้พามอึ้ง เพราะคิระพูดหวานแบบที่เขาไม่เคยเจอ คิระเห็นพามนิ่งไปก็กอดแน่นกว่าเดิมเอาใจ ผมแค่คิดว่านี่มันเรื่องจริงหรือความฝัน นี่คุณรักผมจริงๆ หรือรักแค่ตอนที่อยากให้ผมนอนกับคุณปฏิบัติคุณเท่านั้น พามเลิกคิ้วเมื่อฟังคำพูดตัดพ้อแล้วเขาก็ได้แต่อึ้ง เขาไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งที่ทำจะทำให้คิระคิดมากขนาดนี้ เขาก็แค่อยากได้คิระมาอยู่ใกล้ๆและอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเด็กคนนี้จะเชี่ยวขนาดไหน แต่สิ่งที่รู้คือคิระไม่ประสีประสาเลยด้วยซ้ำ ทีแรกฉันแค่อยากรู้ว่านายเชี่ยวมากแค่ไหน ถึงได้กล้าขึ้นไปห้องฉันวันนั้น แล้วก็รู้ว่านายเก่งแต่ปาก แถมเป็นพวกปากเสียเก่ง แหวะ คุณก็ปากเสียพอกันแหละ ก็ใช่ไม่ปฏิเสธ พามตอบเท่านั้นก็กัดจมูกคิระเบาๆ คิระหมั่นไส้จึงกัดหมับเข้าให้ที่ปลายจมูกพามเช่นกัน คุณก็ทำตัวเหมือนคนโรคจิต บ้ากาม ชอบปล้นสวาทคนที่เขาไม่ยินยอม นั่นสิ คงไม่ต้องบอกนะว่าทำไมฉันถึงเลือกนาย ก็เพราะนายออกตัวแรงว่าไม่อยากได้ฉัน ฉันก็เลยอยากได้นาย เหมือนอยากได้ของเล่นน่ะ แต่พอนานๆเข้า ฉันก็ไม่อยากได้ของเล่นเฉยๆ แต่อยากได้สวนสนุกแบบนายเลยมากกว่า ฮะ คุณพูดจาเข้าใจยาก พูดตรงไปนายก็ไม่เข้าใจอยู่ดีแหละ เป็นของเล่นก็คือของชิ้นหนึ่ง แต่ถ้าเป็นสวนสนุก นายก็จะเป็นโลกทั้งใบของฉันไง อ๋อ คิระลากเสียงยาวเท่านั้นก็โดนวัดมาเงกเข้าใส่อีก นายพวกสมองทึบก็แบบนี้แหละ พามพูดหน้านิ่ง ขณะที่คิระตาค้าง เฮ้ย คุณน่ะ คิระถึงกับผลักอกพามออกห่าง แต่ทว่า แต่งงานกันนะคิระ ฮะ หมายความว่าไงฮะ หมายความว่าฉันรักนาย อยากได้นายมาอยู่ด้วยกันแบบถาวร แบบที่สามารถรับผิดชอบชีวิตนายได้ ดูแลกันและกันไปตลอดชีวิตอะ คุณ คิระได้แต่อุทาน เพราะยังอึ้งกับคำพูดของเขา พามยกยิ้มร้ายกาจใส่อีกครั้งก่อนจะพูดต่อ แต่ตอนเนี้ยฉันอยากกินนายแล้ว ขอกินนายก่อนกินข้าวก็แล้วกันนะ โอ๊ย คุณเอะอะก็ คิระไม่ทันตั้งตัว ก็ถูกริมฝีปากรุกล้ำ และใช้สองมือรุกรานไม่หยุด เขาได้แต่ทอดถอนใจด้วยความเหนื่อยหน่าย แต่ก็ยอมอย่างเต็มใจ นายกำลังทำให้ฉันหลงแทบบ้ารู้ตัวไหม คิระฟังถ้อยคำหวานกระซิบข้างหู แล้วถึงกับใจเตลิด เขาไม่เคยต้องมือชายใดนอกจากพาม ถึงจะเกิดอาการสะเทินสะท้านเพราะคำหวานข้างหู นาทีนี้จะบีบก็ตาย จะคายคิระก็ตายอยู่ดี ตายในรสรักที่เขาปรนเปรอ เตลิดเพราะคำหวานที่เขาป้อนให้ หรือว่าคิระจะเสพติดรสรักจากผู้ชายคนนี้เสียแล้วสินะ งั้นก็ทำเลย ทำเดี๋ยวนี้ พามฟังแล้วก็พยักหน้ารับ ขณะที่ถูกมือเด็กหนุ่มไวไฟลูบไล้ปลุกเร้า หรือเพราะที่จริงแล้วคิระซ่อนความไวไฟไว้ภายใต้หน้ากากน่ารักแบบดื้อรั้นกันนะ บทที่ 34 เปิดตัวอย่างเป็นทางการ งานเลี้ยงแซยิดของภูมิถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายที่คฤหาสน์หลังงามใจกลางเมือง ซึ่งนานๆจะมีงานเลี้ยงรื่นเริงสักครั้ง ว่ากันว่าเจ้าสัวภูมิถึงจะมีสองเมีย แต่เมียแรกและเมียเดียวที่เขารัก คือแม่ของพามที่ตอนนี้แต่งงานไปกับเดวิดเสียแล้ว เขาเคยทอดทิ้งเธอราวกับไม่มีความสำคัญ เพราะความเป็นลูกคนเดียวของมหาเศรษฐี แถมดีกรีนักเรียนนอก จึงทำให้ภูมิใช้ชีวิตไม่เคยมีกำหนดกฎเกณฑ์ เขาจึงเสียดาริยาไปด้วยความเสียดาย และตอนนี้ก็ไม่อยากเสียลูกชายที่เกิดจากหญิงที่รักไป แต่ภูมิก็ปากหนักเหลือใจ โต๊ะอาหารสไตล์หลุยยาวขนาด 24 ที่นั่ง มีภูมินั่งหัวโต๊ะ รายล้อมด้วยเหล่าเครือญาตินับ 20 คน เว้นเฉพาะที่นั่งขนาบข้าง2ที่ ไว้ให้พามที่บอกว่าจะมา พร้อมกับใครอีกคน แต่ก็ยังมาไม่ถึง มันบอกจะพาเมียมาอีกแล้วเหรอเจ้าพัด ภูมิกระซิบลูกชาย สีหน้าไม่ค่อยดีนัก เพราะเจ้าสัวสำราญนั่งรออย่างมีความหวังอยู่กับพรรณารา ลูกสาวที่เกิดจะมาติดตาต้องใจพามเข้าให้ หลังจากเห็นแค่รูปภาพ เขาลำบากใจที่จะบอกว่าพามเป็นยังไง คงต้องรอให้สองพ่อลูกเห็นเองกับตา ครับพ่อ ถ้าเด็กคนเดิม แกบอกมันว่าไม่ต้องมาแล้ว ฉันไม่ซื้อลูกไม้เดิมๆของมันหรอก แต่คราวนี้อาจจะคนใหม่ก็ได้นะพ่อ ถ้าจะหักหน้าฉันอีกรอบ มันก็คงเอานิสัยแย่ๆแบบคนเก่ามานั่นแหละ ภูมิพูดพลางหน้าง้ำ ยกแก้วเหล้าขึ้นมากระดกพรวดเดียวหมด พ่อครับ อย่าทำให้เสียเรื่องเลย พัดกระซิบปามเบาๆ แต่ภูมิถอนใจหนักอีก กินกินไป เผื่อมันทำให้อายจะได้แกล้งตายว่าเมาเหล้า ไม่รับรู้เรื่องราวของมันไปมากกว่านี้ โธ่พ่อ ให้เวลาพามหน่อยครับ ผมว่าเราทานกันไปก่อนก็ได้ ไม่ต้องรอเสียมารยาทต่อผู้หลักผู้ใหญ่เปล่าๆ นั่นสิ วันนี้พ่อเชิญคุณอลิซาเบธมาร่วมงานด้วย ว่าจะแนะนำให้รู้จักแกไว้ เผื่อวันหน้าวันไหนได้เจอกันอีก จะได้ฝากเนื้อฝากตัว เราก็รู้จักกันอยู่แล้วนะคะพ่อ พัดรับคำอย่างรู้งาน เขาไม่หนักใจนักหรอกกับการที่พ่อจะจับคู่ให้ใครกับใคร เพราะหัวใจของเขาตายด้านไปนานแล้ว ตั้งแต่ครั้งที่สุจิรากับลูกถูกรถชนตาย เขารักสุจิรา เขารักภรรยาของน้องชายตัวเอง แต่ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย พามมาทีหลัง เขาต่างหากที่รักเธอมาก่อน และเด็กก็ยังเป็นลูกของเขา เพราะอยากพาสุจิราหนีไปอยู่ด้วยกัน แต่กรรมที่โกหกหลอกลวงน้องชายตัวเองให้รับผิดชอบชีวิตคนรัก เพราะกลัวพ่อผิดหวัง ทำให้รถของเขากับสุจิราและลูกประสบอุบัติเหตุ ทำให้สองชีวิตต้องจากไปตลอดกาล นี่คือผลกรรมของคนขี้ขลาดอย่างเขา คิดแล้วพัดก็กระดกแก้วไวน์เพียวๆหมดแก้ว เฮ้ย ว่าแต่พ่อแกเองก็เบาๆหน่อยดิ อาหารยังไม่เสิร์ฟน้องแกก็ยังไม่มาเลย แกจะเมาก่อนฉันไม่ได้นะเว้ย พัดที่ออกอาการมึนเล็กน้อยจึงได้แต่พยักหน้า ภูมิถอนใจเหนื่อยหน่าย ยกแก้วเหล้าฤทธิ์แรงขึ้นจิบ ตามด้วยเหล่าเครือญาติที่ดูแปลกตามากที่สุด คือสตรีสูงวัยที่นั่งอยู่ตรงข้ามกับภูมิที่ปลายโต๊ะ เธอเป็นหญิงผมสีเทาอ่อน บ่งบอกช่วงวัยแต่ยังจัดทรงสวยงาม แล้วคุณพัดยังไม่มาอีกเหรอคะคุณลุง พรรณาราเอ่ยถาม ภูมิส่ายหน้า สีหน้าแสดงความอึดอัด ก่อนพยักหน้าให้แม่บ้านนำอาหารออกมา ขอโทษที่ให้รอนาน ผมว่าเรารับประทานอาหารกันก่อนเลยเถอะไม่ต้องรอแล้ว แต่ฉันไม่เห็นลูกชายคุณนานแล้วนะ สตรีสูงอายุที่นั่งตรงข้ามเอ่ยขึ้นหลังจากฟังจบ ความจำดีมากเลยนะลิส ยังจำได้เหรอว่าผมยังมีลูกชายอีกคน แน่นอนสิ ใครจะจำพริตตี้บอยของฉันไม่ได้ เขาไปอยู่กับฉันที่อเมริกาตอนเด็กๆตั้งหลายปี ตอนนี้คงโตแล้วก็ดูดีมาก คงหล่อมากด้วย เธอตอบพลางหัวเราะร่วน เฮ้อ นั่นมันเมื่อก่อนไม่ใช่ตอนนี้ ภูมิก่นด่าลูกชายในใจ เออ ผมว่าคุณรอดูดีกว่านะลิส ภูมิยิ้มแห้งแล้ง เมื่อสบแววตารู้ทันจากเจ้าสัวสำราญที่รู้เรื่องพามล่มงานดูตัวเมื่อคราวที่แล้ว และเป็นเจ้าสัวเองที่โพล่งออกมา แล้วเมื่อไหร่จะมาสักทีล่ะ ปล่อยให้ผู้ใหญ่รอนานแล้วนะ คุณพ่อคะ พรรณาราปราม ก็มันจริงนี่ อุตส่าห์จะมาเจอแต่กลับให้ผู้ใหญ่ต้องรอ โธ่คุณพ่อ หรือกลัวว่าจะถูกจับคู่แทนคนอื่น เจ้าสัวพูดพลางเหลือบตามองพัดที่ยิ้มค้างอยู่ พรรณาราลอบสบตาพัดที่นั่งยิ้มเงียบๆ ครู่หนึ่งก็มีเสียงฝีเท้าเดินแกมวิ่งเข้ามา เป็นแม่บ้านร่างท้วมของบ้านที่หน้าตาตื่นเข้ามาก้มกระซิบภูมิที่หัวโต๊ะ ว่าไงนะ ภูมิตบโต๊ะดังปัง ลุกเดินออกไปทันที ท่ามกลางสายตาทุกคู่ที่มองตามด้วยความตกใจ อะไรอีกล่ะทีนี้ เจ้าสัวสำราญบ่นไปจิบไวน์ไปอีก น้ำเสียงติดจะจีนหน่อยๆของเขาทำให้อลิซาเบธสาวใหญ่ลูกครึ่งญี่ปุ่น อเมริกันลอบมองด้วยความสนใจ ครู่หนึ่งจึงขอตัวไปเข้าห้องน้ำ หมอนั่นบอกจะพาแฟนมาแนะนำให้รู้จักครับ พัดตอบแทนทุกคน เขายั้งคำว่าเมียที่พามเคยบอก ลดเหลือเพียงคำว่าแฟน เพื่อไม่ให้เจ้าสัวกับลูกสาวรู้สึกประดักประเดิดเหมือนตอนแอนนี่กับพ่อ อันที่จริงพรรณาราก็น่ารักไม่เบา พัดยกยิ้มเล็กน้อยหลังจากลอบมองลูกสาวเจ้าสัวอย่างพึงพอใจ พรรณาราดูหัวอ่อน เรียบร้อย ผิดจากสาวยุคใหม่คนอื่นที่เจอ และมีบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายสุจิรา คนที่เขารัก และยังไม่อาจให้ใครมาแทนที่ได้ ความเหมือนนั้นอาจเป็นที่ตาหรือรอยยิ้มของเธอ มิน่าเล่า พ่อของเขาจึงตั้งใจจับคู่ให้พามที่ดื้อรั้นและเอาแต่ใจ แต่เขารู้ว่าพามไม่ใช่คนพูดง่าย สวัสดีครับทุกคน พามส่งเสียงมาก่อนตัวอีกตามเคย ทุกคนหันไปมองเป็นตาเดียว และเป็นพัดเองที่ถึงกับตกตะลึง เมื่อเห็นคนที่โผล่หน้ามาจากด้านหลังน้องชาย คิระ ตกลงคู่นี้จริงหรือหลอกกันแน่นะ มาได้สักทีนะพ่อคุณ มา มานั่งนี่มา ญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเอ่ยทัก ในขณะที่หลายคนสีหน้านิ่งเฉย เพราะเอือมระอากับพฤติกรรมลูกนอกคอกของภูมิ ไม่เว้นแม้แต่เจ้าสัวสำราญที่นั่งหน้าเครียดตาขึง มองสองหนุ่มที่เดินตามกันเข้ามา โดยเฉพาะมือของพามที่กระชับมั่นเด็กหนุ่มชนิดที่ไม่ยอมปล่อย แม้ใครจะมองก็ไม่แคร์ แล้วนั่นพาใครมาด้วยล่ะ เมียครับ ว้ายตาพาม นี่พูดจริงเหรอเนี่ย ญาติสาวใหญ่ตบอกผาง คนอื่นพากันซุบซิบ คิระที่หน้าเหยเกเป็นทุนเดิมยิ่งใจเสีย กระทั่งพามกระชับมือเขาแน่นขึ้นนั่นล่ะ คิระจึงเหลือบมองพามและพบว่าอีกฝ่ายยิ้มให้อยู่แล้ว จริงครับ เราเพิ่งเข้าหอกันวันก่อนเอง ฮันนีมูนจัดหนัก3 วัน 3 คืน ข้าวปลาแทบไม่ได้กิน เมื่อเช้าก็เพิ่งพาไปจดทะเบียน ขออนุญาตให้ใช้นามสกุลนะครับ พามตอบหน้านิ่งไม่สะทกสะท้าน คนถามเป็นภรรยาของอา น้องสาวของแม่ที่เสียไปนานแล้วของพาม ถึงกับหน้าม้านที่คิดจะชวนคุยให้บรรยากาศดี กลับอึมครึมไปทันที อ๋อ จ้ะ คนหนุ่มสมัยนี้ก็ไฟแรงแบบนี้แหละนะ อาเข้าใจ เธอพูดแก้เก้อผสมกับรอยยิ้มเหยเก พามชอบใจที่พี่ชายมองคิระไม่วางตา ก็ทำเหมือนจะทักแต่ก็ไม่กล้า เขาทันได้เห็นสีหน้าพี่ชายกับเมียหมาดๆของเขา ที่ต่างมีท่าทีประดักประเดิดต่อกัน แน่ล่ะ เรดาร์สู่รู้ของพัดคงทำงานแล้วสินะ คราวก่อน เขากับคิระคงแนบเนียนไม่พอ คราวนี้จึงแนบแน่นกว่าเก่า ดูสิว่าใครหน้าไหนจะว่าเขาแกล้งทำอีก พามนึกขำในใจ เขาชนะพี่ชายไปอีกก้าว ตอนนี้ไม่สนแล้วว่าคิระกับพัดจะสนิทกันหรือไม่ก็ตาม เขาจะไว้ใจคิระให้มากให้ได้เท่าที่ไว้ใจตัวเอง ไงไม่ทักกันหน่อยเหรอ วันนี้ผมพาน้องสะใภ้พี่มาเปิดตัวในหมู่ญาติเลยนะ เฮ้ย นายหุบปากไปเหอะ วงแตกหมดแล้ว พัดเอ็ดเบาๆสีหน้านิ่ง ไม่แสดงออกใดๆ ก่อนจะเสเปลี่ยนเรื่อง แล้วเดวิดล่ะ เป็นไงบ้าง ก็โอเค อีก2 วันจะเดินทางไปพักฟื้นที่อเมริกาแล้ว ดีละ แม่นายจะได้ไม่อกแตกตายเพราะนาย ยังกับตัวเองดีตายล่ะ ก็ยังดีกว่านายที่ไม่เห็นแก่หน้าพ่อก็แล้วกัน พัดได้ทีสวนทุกดอก พามหุบยิ้มก่อนจะคว้าเอวคิระเข้ามาแนบชิด จัดการหอมแก้มฟอดใหญ่ จนคนทั้งโต๊ะตาค้าง ไม่นานเสียงตวาดก็ดังจากด้านหลัง เขาแทบหลุดหัวเราะ ดีที่ยั้งทัน อย่าเสียมารยาทนะไอ้พาม โธ่พ่อ เสียมารยาทที่ไหนกันครับ หรือว่าดีใจที่ได้สะใภ้จนเสียงดังขนาดนี้ พ่อน่าจะเกรงใจคนอื่นบ้างนะ ไอ้พาม แกกล้าหักหน้าฉันอีกแล้วเหรอ พ่อน่าจะชินน่ะ เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก พามแกล้งว่า แล้วดึงมือคิระที่ยืนตัวแข็งเป็นหิน ให้ก้าวตามอ้อมมาทางโต๊ะอีกฝั่ง ดึงเก้าอี้ตัวที่ว่างข้างๆให้ก่อนจะนั่งประจำที่ นั่งสิ กินให้เต็มที่เลยนะที่รัก ไหนๆก็หิวโซกันมาเพราะจัดหนักข้ามวันข้ามคืนแล้วนี่ คุณพาม คิระขึงตาดุใส่ พูดอะไรน่าเกลียดเป็นบ้า เออ เฉยเหอะนะ เขากระซิบปามไม่พอ ยังถลึงตาใส่ คิระหน้าเสียไม่กล้าพูดต่อ กลัวจะได้ขายหน้าไปมากกว่านี้ จึงได้แต่พ่นลมหายใจอึดอัด และเป็นเจ้าสัวอีกตามเคย ที่กระแอมก่อนจะเอ่ยสำเนียงจีนดังเดิม แนะนำให้หน่อยสิ ว่าภรรยาคุณพามเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ทำไมถึงครองใจหนุ่มโสด 2025 แบบนี้ได้ ได้สิครับ พามตอบรับก่อนเอ่ยเสียงดังฟังชัด เขาชื่อคิระ เป็นภรรยาหมาดๆของผม เราเพิ่งจดทะเบียนกันก่อนมา แล้วคิระก็เป็นเด็กกำพร้า ลุงกับป้าก็เลยเอามาฝากให้ผมช่วยดูแลต่อในฐานะสามี ตาย อกอีแป้นจะแตก อาสาวคนเดิมอุทานตบอกเบาๆ อย่าเพิ่งครับอานี นี่ยังเบาๆใช่ไหมที่รัก เขาพูดไม่ทันจบ เด็กหนุ่มก็ถลึงตาใส่ ก่อนจะแนะนำตัวกับทุกคนด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา เพราะพามไม่ยอมแนะนำ คิระจึงต้องแนะนำตัวเองไม่ให้เสียมารยาท ในขณะที่พามนั่งทำเฉย ทำตัวร้ายๆแบบนี้ได้ยังไงกัน สวัสดีฮะ ผมชื่อคิระ เป็นหลานลุงตินฮะ น่ารักจัง ชื่อคิระ นี่ลูกครึ่งหรือเปล่าคะคุณ พันนาราที่นั่งใกล้ที่สุด เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงยินดี คิระสะดุ้งหยงจึงตอบแบบตะกุกตะกัก ป้าบอกว่าผมเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นฮะ อ้าว แล้วทำไมต้องป้าบอกล่ะ 3 ปีก่อนผมประสบอุบัติเหตุรถชน สมองได้รับความกระทบกระเทือน ความจำในวัยเด็กก็เลยหายไปฮะ ผมจำไม่ได้เลย อ๋อ ความจำเสื่อมนี่เอง นึกว่าจะมีแต่ในละคร พรรณาราถามเองถึงกับหน้าแหยไปทันที รู้ตัวว่าละลาบละล้วงเกินไปหน่อย พัดนั่งฟังอยู่อย่างสงบ ถึงจะรู้จักคิระมาบ้าง แต่ก็ผิวเผิน และไม่ควรรู้จักไปมากกว่านี้ เพราะน้องชายตัวดีหวงของซะเหลือเกิน มันอาจจะเป็นบ้าเอาได้ อลิซาเบธที่กลับจากห้องน้ำมานั่งที่หัวโต๊ะอีกทาง จึงเห็นคิระที่ได้แต่ก้มหน้าก้มตาไม่มองใคร แต่แค่เห็น เธอก็ใจหายวาบ นี่หนู อลิซาเบธอุทาน เท่านั้นทั้งโต๊ะก็แตกเฮอ ฮะ หนู หนูไหนคะไหนหนู ปราณีผู้มีศักดิ์เป็นอาสะใภ้อีกคนของพาม ถึงกับร้องลั่น หดแข้งหดขาเป็นที่วุ่นวาย เพราะทำเอาคนอื่นแตกตื่น นึกว่าหนูตัวเป็นๆ แต่ที่แท้กลับเป็นอลิซาเบธที่เฉลย หนู คิวหรือเปล่า คิวใช่ไหม คิระหันมาตามเสียงเรียก ตาสีสนิมเบิกกว้าง แต่ครู่หนึ่งจึงรีบทำความเคารพแล้วเอ่ยถาม คุณเรียกผมเหรอฮะ ใช่จ้ะ คิว หนูคือคิวใช่ไหม ฮะ ผมชื่อคิระ ชื่อเล่นคิวฮะ โอ๊ย ตายละ ฉันดีใจ ในที่สุดก็ตามหาเจอ แล้วหนูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ผมเหรอฮะ ผม คิระได้แต่งงงัน คนคนนี้คือใครกันนะ